การจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โดยการบริหารงานของนายสมยศ พรเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการและผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม เป็นเลิศทางวิชาการ มุ่งสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ชุมชนมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีคุณธรรม นำเทคโนโลยี มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีศักยภาพ มีพันธกิจด้านการเรียนการสอนเทคโนโลยี คือ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทุกระดับ มุ่งเน้นทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านภาษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมโดยการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีทักษะสมรรถนะตามหลักสูตร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถในการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลมหาสารคามได้มีการจัดการเรียนรู้ในวิชาเทคโนโลยีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงสร้างเวลาเรียนและคำอธิบายรายวิชา ตามหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และแนวทางของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือ สสวท โดยดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน และเริ่มทำการเรียนการสอนตามหลักสูตรตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนเริ่มจากระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ได้เปิดทำการเรียนการสอนครบทุกระดับชั้น สอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ และรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี สอดคล้องตามตัวชี้วัดและโครงสร้างรายวิชา มีการบันทึกหลังการทำกิจกรรมและปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมอยู่เสมอ และได้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยนำตัวชี้วัด วิชาวิทยาการคำนวณไปบูรณาการกับรายวิชาหรือกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้กิจกรรมการเรียนรู้มีความน่าสนใจและเหมาะสมกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม โรงเรียนดำเนินการเก็บรวบรวมและสรุปผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการวัดผลการเรียนรู้ที่เหมาะสม เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป สี่ โรงเรียนดำเนินการเก็บรวบรวมและสรุปผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้กับผู้เรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล สรุปผลเพื่อเก็บเป็นข้อมูลและหาแนวทางวิธีการ สื่อการสอนที่แปลกใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนรู้เสมอ ห้า โรงเรียนมีรายวิชาที่เกี่ยวข้องหรือมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีก่อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาก่อน โดยจัดการเรียนการสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง และจัดกิจกรรมชุมนุม รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะนักเรียนด้าน ไอ ซี ที ปีละหนึ่งครั้งต่อระดับชั้น หก โรงเรียนได้มีการดำเนินการจัดการเรียนรู้การออกแบบและเทคโนโลยีโดยบูรณาการกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ทั้งในการเรียนการสอนรายชั่วโมงและการจัดกิจกรรมนอกเวลา รวมถึงการนำวิทยากรภายนอกเข้ามาให้ความรู้ และจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาหุ่นยนต์อยู่เสมอ การจัดการเรียนรู้รายวิชาเทคโนโลยีทั้งวิชาวิทยาการคำนวณและวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ พัฒนาทักษะในการค้นหารวบรวมข้อมูล ประเมิน วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา ประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงอย่างสร้างสรรค์ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม โรงเรียนได้มีการจัดหลักสูตรสถานศึกษาเป็นไปตามแนวทางการบริหารจัดการหลักสูตรที่เน้นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เน้นการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีไปใช้ในการแก้ปัญหา ใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันและนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน